เปรียบเธอเป็นผีตายโหง ฉันก็เป็นดังโรงไม้ยางโชคชะตานำพาเข้ากลาง ให้โรงยางพบกับพี่นาว พี่นาวมันคราวโรงผูหนุ่มจอหูคู่กับพี่เปรต ไม่ใช่ยายานาเดชเธอก็เปรตฉันก็เลว เราคู่กัน
เสียงอันอีลิงกังโยนหมาดังแอ๊กผู้ใหญ่สี่ตัวนั่งหัวเราะเฉย
อืมคือจะจังว่าจั่งซั้นเห็นอยู่บ่ในคลิปมีเห็นอยู่บ่
อืม
อืมแม่นซะบ่
อาเมนอาเมนอาเมน
ตอนหลังเราเห็นอยู่บ่ในคลิปมีเห็นอยู่บ่
อืม ใช้ความรุนแรงกับหมาความหมายของมัน
เฮ้ยบ่จักฮอดเด็กน้อยเนาะ
อืม ผู้อันผู้ใหญ่สี่ตัวนะ
เอ้ยว่าเฮาอี
รวมทั้งมึงห้าตัวด้วยมาคอมเมนต์เออ
เอ อสร้างว่าเนาะแบบนี้ก็บ่ไหวจั่งซี้ล่ะพี่น้องคอมเมนต์ก็คอมเมนต์แบบตาอยากหัว
อืม ผู้ผู้ใหญ่สี่ตัวนะ เออ มึงก็หาตัวคือกันถ้ามึงเอิญกูตัว
อืม
<laughs> หมาหน่อยกับเด็กหน่อยมันก็ของคู่กันเนาะ
โอ้ย อันผู้ใหญ่น่ะบ่ลื่นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยบ่ลูกคนอื่นเลยบ่ลูกคนอื่นเลย